ธรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์พุทธศาสตร์ อธิบายเรื่องศาสตร์ของพระพุทธเจ้าให้ไว้กับประชาชนชาวโลก แล้วก็จิตศาสตร์ เดี๋ยวเปิดตำราใส่ ใจเย็น นะเอาตำราหน่อย เขาเขียนมากับมือเนี่ยที่ว่า <laughs> พวกศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งหนีไปไหน นะ ก็เอาเป็นว่าลุงกำลังจะบอก ไอ้ศาสตร์ต่างๆสารพัดร้อยแปดศาสตร์ ลุงใช้คำว่าเพียวจิต ก็คือจิตศาสตร์นั่นนะคือจิตบริสุทธิ์เนี่ย เพียวยี่ ก็คือพลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหม พลังงานบริสุทธิ์ pure energy เอา pure spirit ถ้าใครพูดเรื่อง body mind and spirit คือ ก็คือจิตนั่นแหละ จิต pure spiritual อะไรก็ว่ากันไป หรือ pure spirit โอเคนะ super nature เหนือกว่าธรรมชาติ นะอย่าง เหนือกว่าธรรมชาติ นะครับ metaphysics มาแล้ว อันนี้แปลว่าอภิปรัชญานะเนี่ย metaphysics คืออภิปรัชญานะ ดีไม่บอกว่าอภิมหาปรัชญา เห็นไหมครับ คิดให้ตายไม่ได้เพราะต้องศึกษาไม่สามารถใช้ประสาททั้งห้าในการเรียนรู้มัน ในทางกลับกันเวลาจะรู้เราต้องอาศัยประสาททั้งห้าของแต่ละบุคคลมาทุกสิ่งเหล่านี้ โอเคนะ ต่อมาก็คือธรรมศาสตร์ ไม่ใช่ท่าพระจันทร์นะกับบางสิ่งไม่ใช่นะ มันเป็นศาสตร์ธรรมชาตินะ เป็นวิทยาศาสตร์ natural science นะ natural ก็คือเรื่องพืชเรื่องสัตว์เนี่ยโอเคไหม สัตว์ก็คืออะไร วิชา ชีวะนี่ไง พืชสัตว์ก็คือเรื่องของวิชาชีวะนั่นเอง เรียน เอาไสยศาสตร์ มีไหมไสยศาสตร์ คณิตศาสตร์เหนือกว่านะฮะเหนือกว่า ธรรมศาสตร์ เหนือกว่าศาสตร์ธรรมชาติกันแล้วกัน เหนือกว่า ไสยศาสตร์เหนือกว่าคณิตศาสตร์เหนือกว่าวิทยาศาสตร์ มันมันถึงวิทยาศาสตร์ต่ำเตี้ยกันไหมมาถึงยุคนี้เป็นวิทยาเป็นยุคเป็นยุคของวิทยาศาสตร์ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน นี่คือเรียกว่าของเก่า มันจะไปยาก นะเพราะฉะนั้นสังคมบ้านเมืองเราคือวินัยไกรบุตรตัวนี้เป็นตัวแปรที่ค่อนข้างจะเด่นดังนะครับเด่นชัด นะฮะ โอเคไหม